สวัสดีครับ อย่างเงี้ยหายกันไปโดนครับ นี่มาอยู่กับเจ้า คูโบต้า เอ็ม หกสิบสี่ศูนย์ครับ เอาต้นไม้ลงครับ เอาเลยครับ ของรถครับเองครับ เออถึงกับยกล้อเลยครับ ขออภัยในภาพที่ย้อนแสงนะครับแสงจ้าซะเหลือเกินครับ ต้นไม้สองต้นนี้มันติดกันครับ หกสิบวาพลังครับ อาจจะมาตีครับ